ช่วงนี้นะครับช่วงเฮียเชิญแขกนะครับ กระบี่มือหนึ่งของศรีกรุงโบรกเกอร์เผยหน้าตามาแล้วครับสวัสดีคุณตั้มครับครับ
สวัสดีครับพี่ชายครับสวัสดี
สวัสดี
เฮียครับ
ครับเฮียครับ
ครับสวัสดี
ได้ยินเฮียแนะนำผมมา คุณตั้มนี่คือกระบี่มือหนึ่ง
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ในจำนวนสมาชิกผม 136,000 ประมาณ
ครับ
6,000 คน นะ
136,000 คน
ครับครับทุกเดือนนะฮะโดยเฉพาะวันที่1เนี่ยผมก็จะ list รายชื่อ
ครับ
คนที่มียอดค่าสายงานบวกทั้งค่าแนะนำด้วยนะตั้งแต่สูงสุดยันลงมาถึง
ครับ ครับ
15,000 บาท
ครับครับเฮีย
แล้วก็มาโพสต์ไว้ท่านไปดูในเว็บของศรีกรุงโบรกเกอร์ .co.th
ครับเฮีย
ท่านก็จะเห็นเพราะฉะนั้นคุณตั้มจะอยู่ที่เบอร์แรกๆตลอดเลยนะอย่างเมื่อวานนี้ผมโพสต์ขึ้นไปแล้วคุณตั้มมียอด
ครับ
400,000 กว่าบาท นี่เฉพาะค่าสายงานกับค่าแนะนำนะยังไม่รวมถึงที่คุณตั้มขายเองเลยครับ
นี่คือ400,000 กว่าบาทนี่
ต่อเดือนนะต่อเดือนนะ
เราว่ากันที่ครึ่งล้านนะเฮียเนี่ย
ครับครับต่อเดือนครับครับ
โอ้โห คุณตั้ม
ครับ
เขา ผมไม่อยากเรียกกระบือมือหนึ่งแล้วเทพแล้วเนี่ยนะต้องเทพแล้ว
ขอบคุณครับ
นะครับคุณตั้มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าแนะนำตัวให้หน่อยแล้วก็อยากให้รู้อยากแนะนำอยากให้เล่าว่าเฮ้ยเริ่มเข้ามาธุรกิจขายประกันเนี่ยได้ยังไง
ครับ
นะครับแล้วกวนหน่อยครับ
ก็ชื่อตั้มกาญจนะวิจิตรนะครับเป็นคนชลบุรีครับก็เรียนจบแล้วก็ทำงานที่ชลบุรีเลยเป็นพนักงานประจำ11
ครับ อ่า ครับ
ปี
โอเค
เป็น ทำงานเกี่ยวกับชิปปิ้งอะครับ
ครับ
ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ
ครับผม
ก็มันจะคือมันจะเร่งรีบมากในการทำงานผิดพลาดไม่ได้เลยมันก็อาจจะ
อืม
ทำงานตลอดเวลา
ครับ
ครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยได้พักเราก็เลยคิดว่าทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เลยอยากจะมีธุรกิจของตัวเองครับก็พยายามที่จะทำธุรกิจส่วนตัวพยายามหารายได้เสริมในระหว่างที่เราว่างครับเพราะเราก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเองจนกระทั่งได้มาเจอกับธุรกิจประกันวินาศภัย
ครับ ครับ อืม ครับ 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 ครับผม
ครับผมกับศรีกรุงโบรกเกอร์
อ่า
ครับ
ก็เลยได้มาเจอรู้จักกับศรีกรุงโบรกเกอร์นี่นานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ ก่อนปี50ครับ
ก่อนปี 50 ปีนี้ก็60 ก็แถวๆ10
ใช่ครับ ครับผม
ปีเนาะโอ้ยเฮีย
ครับประมาณ10 ปีครับ
10 ปีรายได้ เสี้ยวเดียวเนี่ยคือครึ่งล้าน
ที่ 10 ปีที่เขารู้จักแต่เขายังไม่ได้ลงมือทำ
ครับใช่ใช่ครับเพราะว่าเฮียเพิ่งเปิดระบบ
ใช่
MGM มาประมาณปี
โครงการตัวนี้6 ปีหรือ7 ปีเองเพราะฉะนั้นคุณตั้มเขาตั้งเท่าก่อนเขาแค่รู้แต่เขาทำจริงอยู่นั้นยังน่าจะ6
ครับ
ปีมึงน่าจะปี
ถั่วถั่วถั่ว
คือ
53 54ประมาณนั้นแหละที่
คือ
ใช่ครับคือจะต้องบอกว่าแต่ก่อนเฮียจะ
เราบอกกันจริงๆอ่ะ
รับสมัครตัวแทนสมาชิกขายอย่างเดียวขายเพื่อเอาค่าคอม
ครับ ครับครับ
ครับผมมันก็ทำให้เรามีรายได้แต่ว่าเรายังสร้างทีมไม่ได้คือแนะนำเพื่อนแล้วแนะนำเพื่อนมาขายเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้อะไรครับช่วงหลังเมื่อปี53เฮียถึงสร้างระบบ
อืม ครับ
MGM ขึ้นมา
ก็แถวแถว5-6 ปี
ประมาณ
อ่าครับ
ที่สร้างขึ้นมา
นั้น
ประมาณ10 ปี
แรกๆเข้ามานี่คือกลุ่มแรกที่ต้องมา
อืม
ใช่ครับ
ใช้เมนนวลใช้อะไรต่างๆ โอ้ยลำบาก
ลูกหม้อ
ตอนนั้นเวลาเช็คเบี้ยผมจำได้ว่าต้องส่งแฟกซ์ครับ
ลูกหม้อ
ต้องส่งแฟกกัน
เฮีย ใช่ครับส่
โอ้
งแฟกซ์แล้วก็
ต้องรอกัน
อีเมลยังไม่ค่อยมี
รอกันเป็นเผลอๆรอเป็นวัน
ยิ่งไลน์นี่ยังไม่เกิดเลย ใช่ครับเช็คเบี้ยนี่ใช้เวลาเป็นวันครับ
ผมว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเฮีย
ครับ
กว่าที่จะได้เป็นมือหนึ่งเนี่ย
นั่นแหละ
ครับ
มันก็ไม่ง่ายน
นั่นแหละ อุปสรรค
ครับก็ผ่านอุปสรรคมาเยอะเหมือนกันครับ
ะ ใช่ คือผมมองว่า
กว่าจะได้มามีรายได้เดือนละ400,000 กว่าต้องผ่านจากการรายได้เดือนเป็นแค่หลักร้อยก่อน
ครับ ก็ต้องเริ่มต้น
มา
ครับ
ทุกคนมีจุดเริ่มต้นครับ
หลัก
ครับ
ทุกคนมีจุดเริ่มต้น
ร้อยก่อน
ใช่ครับ
แหม อย่างนี้น่าสนใจไม่น้อยนะครับคุณตั้มครับแล้ว อยากจะถามเรื่องหนึ่งครับคือไหนๆก็มาเล่าประสบการณ์เนาะให้ทุกคนได้รับทราบเนี่ยช่องทางในวิธีการในการทำธุรกิจเนี่ย
ครับผม ครับ
เป็นยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยครับ เป็นวิทยาทานเนาะ
ก็ตอนที่ผมทำงานประจำใช่ไหมครับ
ครับ
ผมคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะเป็นคนขี้อาย
ขี้อาย
เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
อืมอืมอืม
คือพูดไม่ค่อยเก่งครับ
อืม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 
ก็แล้วก็ประกอบกับทำงานคือทำงานเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
ในการทำงานทีนี้พอมาเจอธุรกิจประกันวินาศภัย
ครับ ครับ
เราอยากจะสำเร็จเราก็ต้องหาวิธีเป็นเขาเรียกเป็นแนวทางของเราอะครับ
ต้องบีบให้ต้องพูดไปละ
ใช่ก็มาคิดว่าเราจะทำธุรกิจยังไงให้สำเร็จ คือยังไงก็ต้องสำเร็จให้ได้เพราะว่า
อืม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 
มันเราคิดว่ามันเป็นธุรกิจที่น่าสนใจก็ตอนนั้นเมื่อ6-7
ครับ
ปีที่แล้วก็
ครับ
เรียนรู้การทำเว็บไซต์
ครับ
ครับจากคนที่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับไอทีเลย
อืม ไอทีไม่รู้เรื่องด้วย
ใช่ครับแต่ว่าเราอยากจะสำเร็จนะครับ
สุดยอดอะ
เราก็ใช้เวลาประมาณ6เดือน
6 เดือน
6 เดือนอยากรู้อะไรก็ search ใน Google เว็บไซต์คืออะไรทำเว็บยังไงตั้งแต่
อืม อืม อืม
เบื้องต้นจนใช้เวลา6เดือนคือแทบจะไม่ได้ขายเลยก็คือพัฒนาตัวเองอย่างเดียว
นั่น นั่นคือความตั้งใจอยากกระโดดเข้าไปที่ธุรกิจออนไลน์
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเรามีเวลาจำกัด
อืม ครับ
7 วันเนี่ยผมจะว่างแค่วันอาทิตย์นอกนั้นก็คือส่วนมากก็จะทำงาน
ครับ ครับ
ในเวลาทำงานก็จะคุยเรื่องอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ครับก็ต้องหาตัวช่วยเพราะเราอยากสำเร็จก็เลยต้องเอาตัวเองไปเรียนรู้เรื่องการตลาด
ครับ
ครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมก็มีหน้าร้านอยู่3ที่
ครับ
ครับก็ขายหน้าร้านด้วยแล้วก็
นะ
ก็โชคดีที่ตอนนี้ทางบริษัท support เรื่องระบบไอทีต่างๆเลย
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการ เช็คเบี้ยแจ้งงานก็รวดเร็วมากขึ้นเจ้าหน้าที่ทุกสาขามีอีเมลมีไลน์มีโทรศัพท์
มีไล
อ๋
น์แอดให้พนักงาน 24 ชั่วโมง
ใช่ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำงาน
อ
24 ชั่วโมง
ครับ
แต่ก่อนนี่อย่างที่บอกครับว่าจะเช็คเบี้ยทีแฟกซ์เอกสารเข้าไป
ครับ
แล้วก็ต้องโทรไป confirm อีกว่าได้รับแฟกซ์ผมไหมที่ผมส่งเอกสารไป
เฮียหัวเราะเฮียเก่งมากเลยนะเออ
ครับบางที
ครับ
แฟกซ์ไม่ผ่านก็ต้องไปแฟกซ์ใหม่
อืม
ครับ
ครับก่อนจะได้เบี้ยก็อย่างเร็วก็3ชั่วโมงอย่างช้าก็2วัน
ซึ่งนั่นคือคุณตั้มเคยเล่าให้ผมฟังว่าไอ้724เนี่ยมาช่วย
ครับ ใช่ครับ มั
คุณตั้มสุดๆ
นเป็นอะไรที่ Amazing มากครับ
Amazing มากนะครับ
ใช่ครับ Amazing มากเลย
ทำอะไรได้บ้างครับคุณตั้มจาก724ในฐานะเป็นคนขายประกัน
ก็ อันดับแรกเลยนะครับ
อืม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 
เราสามารถ ส่งลิงก์ตัวนี้ให้กับลูกค้าได้
อืม
ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเราไม่ได้ไปเจอลูกค้าแล้วก็เราก็ส่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น ทำหน้าที่ในการขายประกันแทนเรา
ครับ
ลูกค้าไม่สะดวกเปิดอ่านก็ไม่เป็นไรลูกค้าก็ไปเปิดอ่านตอนที่ลูกค้าสะดวก
อืม ครับ
ในขณะที่เราหลับลูกค้าอาจจะซื้อประกันก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะมาช่วยการทำงาน
ครับ
ของพวกเราก็คือว่ามันสามารถออกกรมธรรม์ได้เอง
ครับ โอ
ตรงนี้ก็คือสมมติใครมีหน้าร้านนะครับเราสามารถที่จะ
้ย
login เข้าไปแล้วก็คีย์งานให้ลูกค้าได้เลย
ครับ
ที่สำคัญได้ค่าคีย์ด้วยครับ
ก็แสดงว่าคนขายก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ724 รองรับทุกอย่างแล้ว
ครับ ใช่ครับคือมันตอบโจทย์ได้ทั้งสองฝั่ง
ครับ
ทั้งลูกค้าเองก็สะดวก
อืม
ครับ
นะครับตอนนี้ วันก่อนได้ดูเรื่องคลิปการ สาวแบงค์มีการมิจฉาชีพถูกไหมครับ
อ๋
อ่า
คือตอนนี้ผมว่าการขายทางโทรศัพท์เนี่ยบางทีมันก็ลูกค้าก็จะระแวง
อ
ในความเชื่อใจน้อยมาก
ครับผมในส่วนตัวผมก็เจอคือ
ครับ
ประสบการณ์ทำธุรกิจมาเนี่ยบางคน
ครับ
ไม่อยากจะคุยกับตัวแทน
ครับ
ก็เขาก็จะมา search หาเรา
ครับ
มาเจอเราแล้วก็ซื้อประกันกับเราเขาบอกว่า
ครับ
เขาไม่อยากจะให้ใครโทรมาหาเขาแต่เขาต้องการที่จะโทรมาหาเพราะว่าเขาอยากจะเลือก
ครับ
อืม
ครับพฤติกรรมของลูกค้าก็จะเปลี่ยนไป
ครับ คือผมมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะในสังคมคนขายประกันเองก็มันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะตอน
ครับผม ใช่ครับ
ทุกธุรกิจ
นี้724เนี่ยจะมาปิดจุดบอดในเรื่องนี้สูงมากนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
เรามีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะลูกค้าโอนเงินเข้าประกันภัยโดยตรงเลย ไม่ต้องโอนเข้าไปให้สมาชิกโอนเข้าบริษัทสีกูไม่ต้องโอนเข้าบริษัทประกันภัยโดยตรงเลย
เช็คข้อมูลได้โอนเงินตรงได้
ครับ
ได้เลยครับ
ครับ
หมดแล้ว
จากการเช็คเบี้ยสมัยแต่ก่อนใช้เวลาหลายชั่วโมงตอนนี้แค่ไม่ถึง1 นาทีสามารถได้เบี้ยเลยครับ
นี่ก็ได้
สบายด้วยมีส่วนลดด้วยนะครับเฮีย
มีครับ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 แค่ 2 ปีมีคนรอดอยู่แล้ว
มีส่วนลดผมเข้าไปดูหน้าจอที่เว็บ
มีพอยให้มีพอยให้แลกของอีกด้วย
ใช่ครับ
มี point ให้แลกของมีส่วนลด
นี่คือสิ่งที่พิเศษสุดไง
ครับ
แต่กว่าจะได้มาเนี่ยนะประชาชนนะอาจจะมองว่าง่ายๆแต่เราพวกเราลงทุนกันมหาศาล
ครับ
นะ ผมประทับใจเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ย
ครับ
คุณตั้มมีประโยคนึงเนี่ยนะที่โอ้โหนะเขาพูดว่า
ครับ สโลแกนคุณตั้มใช่ไหม
นะ เหนื่อย3 ปี happy ชั่วโคตร
ครับผม
สุดยอด
ไหนคุณลองพูดตัวนี้ให้ผมหน่อยได้ว่าอะไร
ต้อง ใช่เฮียให้คุณตั้มพูดหน่อยเจ้าของสโลแกนนะครับ
ครับก็ใน3 ปีปีชโคตคือเป็นการคือผมก็ รวบรวมข้อมูลของสมาชิกว่า
ครับ
สมาชิกที่มีรายได้ในทีมเป็นยังไงแล้วก็ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการทำธุรกิจ
ครับ
ผมก็ไปพบว่ามีทีมงานหลายๆคนในช่วงนี้ครับในช่วงที่ผมคิดสโลแกนใช้เวลาแค่3
อืมอืม ครับ
ปีในการที่จะขึ้นระดับหนึ่งนะผมก็เลยคิดว่าการที่จะขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยจะต้องมีทีมงานอย่างน้อยก็ประมาณ
อืม
2,000 คน
ครับ
นะครับแล้วก็มีรายได้ไม่ต่ำกว่า 6-7 หมื่นต่อเดือน
อืม
แล้วก็พบว่ารายได้ 6-7 หมื่นต่อเดือนนั้นนะถ้ามีทีมงานถ้าทำตามโครงสร้างของระบบ MGM ที่ถูกต้อง
ครับ
รายได้มันจะเพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัติทีมงานก็จะเพิ่มขึ้นผมก็เลยมองว่าถ้าใครขึ้นระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมว่ามันก็
ครับ
happy ในระดับหนึ่งสามารถช่วยตนเองได้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้
อื
ผมก็เลยตั้งสโลแกนนี้ขึ้นมาเพราะว่าหลายๆคนสามารถขึ้นมาจาก
ม ครับ
ไม่รู้อะไรเลยจนมาถึงขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยใช้เวลาแค่3ปี
ไม่รู้เรื่องเลย เรียกว่าจากศูนย์ขึ้นไป3ปี
ใช่ แล้วก็มีบางคนใช้เวลาแค่2ปีแค่นั้นเองผมก็เลยว่า3ปีเนี่ยถ้าใครทำจริงจัง
สุดยอด ครับ
คุณก็ happy ไปแทบจะตลอดเลย ครับ
ครับโอ้ต้องขอสโลแกนคุณตั้มชัดๆอีกทีได้ไหมครับขอสโลแกนชัดๆอีกทีนะครับ
ครับ เหนื่อย3ปี happy ชั่วโคตร โดยใช้ระบบ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ
สุดยอด ใช่ เฮียครับจะรบกวนสอบถามเฮียหน่อย ผมได้ยินคำพูดเนี้ยมาคำเนี้ยบ่อยๆแล้ว MGM คืออะไรครับเฮียผมไม่รู้เรื่องเลยรบกวนหน่อย
จริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยเราเห็นระบบ MLM ไง
อื
แต่ถ้า MLM เนี่ยในตลาดข้างนอกส่วนมากก็จะเหมือนกับเป็นธุรกิจอะไรที่เทาๆอ่ะ
ม ครับ
แล้วผมก็จะว่าถ้ามีใช้ MLM มันก็ ของผมคือบอกต่อไงคือ MGM รู้แล้วบอกต่อ
ครับ
กันละ
ครับ
ในเมื่อคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องไปบอกประชาชนรู้ถึงสิทธิตัวเองนะ
ครับเฮียครับ
หลายๆคนบอกว่าบางทีผมอาจจะตอบพวกเรา
อืม
หาบริษัทประกันภัยที่เบี้
อืม
ยถูกแต่คอมเยอะผมว่าคุณตกมาตายแล้ว
อืม ตกม้าตายใช่ไหมครับเฮียอืมโอเค
ต้องมองถึงประโยชน์ของประชาชน
ครับอืม
นะครับนะประชาชนต้องได้ประโยชน์ที่สุดคือทำไงโซโลแกนผมพูดมา30 ปีแล้วเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมนะ
ครับ บริการเยี่ยมนะครับเฮียโอ้แสดงว่า MGM นี่ก็คือเน้นในเรื่องเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปให้ข้อมูล
อืม
ครับ
จริงๆแล้วมันก็คือเขาเรียกอะไรมันคือพื้นฐานงานขายในทุกๆอย่างเนาะ
ถูกต้อง
ขายอะไรก็ได้เนาะที่พูดถึงเนี่ยเพราะว่าต่อไปครับ
เราคือ เรามามองหลายๆอาชีพ
ครับ
นะธุรกิจขายตรงเนี่ยนะ
ครับ
ฝั่งประกันชีวิตหรือฝั่งอะไร
ครับ
นะหนึ่ง นะธุรกิจเราไม่ต้องลงทุน ไม่มีหนี้ศูนย์ ไม่ต้องสต็อกสินค้า
ครับ
นะ ฝั่งของทั่วไปนะไม่ต้องลงทุนใช่
ครับครับ
หนี้ศูนย์บางทีต้องทุนสินค้าอันนั้นก็น่ากลัว
ครับ ครับเนี่ย ครับอืมอืม
นะ
โอเคโอ้ส
ในเมื่อต้องทุนสินค้าหนี้ก็มีศูนย์
ครับ
แต่ของเราเนี่ยนะไม่มีหนี้ศูนย์ไม่ต้องสต็อกสินค้าเราไม่ต้องลงทุนแล้ววิเศษสุดคือกฎหมายบังคับใครมีรถถูกกฎหมายบังคับต้องซื้อประกันนะ
อืม อืม อ่าครับเฮีย
แล้วอยากจะบอกอีกประโยคนึงก็คุณกินคอมตลอดชาติอย่างน้อยๆ6
อืม
ปีที่เราทำMMGM เนี่ย
ครับ
คุณตั้มเขาก็พูดเนี่ยเราก็ดีใจคนในนั้นเดี๋ยวผมจะบอกนะ
อืม
เฮียให้คอมตลอดทุกๆเดือน
สุดยอด
วันนี้ถึงจ่ายแล้ว
ก็ต้องขยันแล้วนะห้ามขี้เกียจนะ <laughs> ใช่
ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยต้องจ่ายตรงเวลาเพราะเราไม่รู้ว่าอย่างคุณตั้มอาจจะ400,000
ใช่
กว่าก็ยัง
อ่าอ่า
บางคนที่มีรายได้1,000 2,000 เขายังไปทำอะไรอย่างอื่นเราต้องรีบคืนเขา
อืมอืม ต้องรีบให้
นั่นคือเงินของเขา
ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งที่โอ้ยก็
แล้ว
นะ
วันที่10ผมเพิ่งมารู้วันที่10ตรงวันอาทิตย์ อาจจะจ่ายเป็นวันที่9หรือวันที่8 เนี่ย
ครับ
อื
ใช่ครับ
เดี๋ยวว่าผู้บริหารผมสองท่านไปเที่ยวเมืองนอกเดี๋ยวต้องไปดักคอก่อน
ม อ๋อ ต้องไปดักคอต้องรีบๆจ่ายเดี๋ยวเขาหนีกันหมด
สำคัญ
ยุ่งเลยนะครับมีคนเข้ามาทักทายนะครับคุณตั้มเองก็มีคนรู้จักเยอะนะครับสมเป็นกระบี่มือหนึ่งนะครับมาทักทายนะครับ ทุกคนเดาได้เลยนะครับอย่างคุณณัฐชัยนทีเนี่ยบอกว่าคุณตั้มนะกาญจนวิจิตรนะครับ นะครับ นะครับ ทุกคนเดาได้หมดเลยนะครับคุณโค้ชตุ้ยบอกว่ารอฟังเทคนิคดีจากผู้นำ เบอร์หนึ่งนะครับ ทุกคนรู้จักกัน
ครับใช่ครับ
แสดงว่าคนครอบครัวศรีกรุงเนี่ยเจอกันรู้จักกันโดยเป็น
ใช่ครับ ครับ
คุณตั้มมีสมาชิกที่เราเรียกว่าติดตัว
ปกติ ครับ
น่าจะเกือบพันนะได้ไหม
ครับประมาณเกือบพันครับ
เกือบพัน แต่ที่แตกออกไป
โอเค
16,000 17,000นะเท่าที่รู้นะ
ครับ
ใช่ไหม
สมาชิกติดตัวนี่คือติดคุณตั้ม
คือเหมือนว่าลูกทีมที่เขาสร้างนะลูกทีม
เลเวลที่สร้างขึ้นมา
แล้วตอนจะแตกออกไปหลานทีมเหลนเหลนโหลนอะไร
ครับใช่ ใช่แต่
ลึกขนาดนั้นอ่ะ
มันก็เหมือนเป็นรากต้นไม้ถูกป่ะ
ใช่ครับ
โอ้
อารมณ์เป็นรากต้นไม้
แล้วแต่ละคนถามคุณตั้มจำได้ไหมจำไม่ได้หรอก
อ่า
แม้แต่ติดตัวยังจำไม่ได้ยังไม่รู้นั่นอ่ะ
อันแน่นอนก็เหมือนกับเฮียแต่เฮียจำเก่ง
จำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้ no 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 เราไลฟ์มา2ตอนนะเฮียใครเข้ามานี่เฮียจำได้เยอะนะครับจำได้เยอะนะครับ
ไม่จำเลย
นะ มีสมาชิกเข้ามาทักทายเยอะนะครับคุณใหญ่นะครับก็เข้ามาทักทายนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณตูนนะครับ ฉากหลังน่าจะมีชื่อบริษัทโอ้ยค่อยๆปรับปรุงนะครับคุณตูนครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆนะครับปรับนะครับแต่อย่างน้อยเรามีโลโก้คุยกับเฮียอยู่แปะด้านขวานะครับ
อ๋อคุณสุกัญญาบอกตอนนี้คุณตั้มมีสมาชิก
ขอบพระคุณขอบพระคุณนะครับ
19,000 แล้ว เราติดตามเลยนะคุณกัญญา
อ๋อเพราะมาออก Facebook Live ของเราเพราะออกรายการคุยกับเฮียนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมแต่ว่าข้อมูลผมยังลาจ้าละ
นะครับก็อูคุณมาโนดนะครับมาทักทายนะครับธุรกิจนี้เริ่มต้นที่ตัวเราจริงๆครับต้องอย่างที่ผมเรียนนะครับคุณตั้มผมว่า
ครับ
เอาตรงๆนะธุรกิจอะไรก็ทำอะไรเหมือนกันแหละเป็นพนักงานบริษัท
ครับ ครับ
ทำธุรกิจด้วยตัวเอง
ครับ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา
ครับ
นะเราขี้เกียจ
ครับ เรามีเทคโนโลยี support เรามีความรู้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ความสำเร็จอยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่ผมครับนะ
ครับใช่ครับนะครับ
ท่านถามบ่อยๆพบลูกค้าบ่อยๆตัวลูกค้าจะเป็นคนสอนท่าน ขายไม่ได้ก็คือความรู้ขายได้ก็คือความรู้
ครับมีคุณฐานันดรช่วยคอมเมนต์มาบอกว่าคุณตั้มเสียงเบาไปนิดนึง
นะ อ๋อ
ช่วยเร่งเสียงหน่อยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับเรามีน้องช่วยทักทายกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับนะ
ขอบพระคุณมากที่แจ้งนะครับ คุณวีรพัฒน์คุณวีระวิพัฒน์รัตน์นะครับถามมาว่า724คืออะไรครับพอดีเพิ่งเข้ามาดูคุณวิรพัฒน์ครับเราจะไม่พูดซ้ำแต่ว่าเดี๋ยวดูย้อนหลังเราจะมีเนื้อหาให้แน่นอนนะครับก็อย่าลืมต้องช่วยแชร์เพราะว่า
ครับดูย้อนหลังครับเลยครับ
Facebook Live เนี่ยมันมีข้อดีก็คือเราดูสดตอนนี้นะพูดคุยกันนะครับแล้วที่สำคัญคือเรายังสามารถดูย้อนหลังได้อีกด้วยนะครับในคุณภาพ
ครับ
HD นะครับสูงสุด
อย่าลืมนะใครมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับรถชนกันส่งมาทางเราแล้วเดี๋ยวงวดต่อไปเราจะออกอากาศเรามาวิเคราะห์กันต่อนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ตอนนี้เนี่ย คุณตั้มโอ้สมาชิก 19,000 นะสุดยอดนะครับ คุณทิติพรบอกว่าสมัครแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ลองสมัคร724ที่สาขาสุราษฎร์ทำได้ไหม
ทำได้ครับสุราษฎร์ติดต่อสาขาสุราษฎร์เลยครับ
ครับ
เฮียมันทำอยู่ที่ไหนในโลกก็ทำได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ต
ได้หมดครับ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 
นะครับ แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องเรียนทุกท่านนะครับ เรามีมือถือเรามีเน็ตอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่บนดอยก็ได้นะครับเฮียครับผมไปไหนก็ได้นะครับสบายๆนะครับ
ต้องครับ วิเศษสุดเลยครับ
คุณณเจโมโปลิสบอกว่าผมอยากทำทีมมากทำยังไงครับอย่างนี้ขอโยนคำถามให้คุณตั้มดีกว่า
ครับจะแล้ว
คำถามนี้รบกวนคุณตั้มแนะนำหน่อยครับมีคนอยากทำทีมครับ
ครับ ก็ถ้าอยากทำทีมเราก็ต้องรู้ process รู้กระบวนการรู้บริษัท
ครับ ครับ
ครับหนึ่งเราก็ต้อง ขายให้เป็นก่อนอันดับแรก
โอเค
ขายให้เป็น
เรียนรู้การขายขายให้เป็น
ครับ ก็คือขายให้เป็นเสร็จก็เข้าไปเรียนรู้ที่สาขาใกล้บ้าน
อ่า
ครับเพราะว่า จริงๆธุรกิจ MG มันไม่ใช่งานขายครับมันเป็นการรู้
ครับ
process ยิ่งเรารู้ขั้นตอนต่างๆเราก็จะเก่งหลังจากนั้นเราก็ออกไปขายให้กับญาติพี่น้องก่อน
ครับ
ครับแล้วก็ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
ขายให้กับ คนที่ไม่รู้จัก
ครับ
ครับในระหว่างที่เรา
ครับ
ไปทำงานเนี่ยเราก็อาจจะเจอปัญหาบ้างก็อย่าเพิ่งท้อแท้ครับถ้าท้อแท้ก็เข้ามาเรียนรู้ใหม่
ครับ ครับ
ครับคือที่เดิมในเรื่องเดิมที่เราไม่รู้จนเรารู้
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการเรียนรู้มันไม่ได้มีที่สาขาอย่างเดียว
ครับ
เนี่ยครับเฮียเฟซไลน์อย่างเงี้ยครับมันก็เรียนรู้ได้ตลอดเลย
โอ้ย
อืม
คุณตั้มพูดตรงประเด็นนี้รายการคุยกับเฮียเราจะเอาสาระมาเติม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 
ครับ ใช่ครับ ยิ่งใน YouTube ของบริษัทก็มีเยอะแยะมากเลยที่เฮียได้บรรยายไว้ก็ต้องไปเรียนรู้ให้รู้เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้คุณก็ไปคุยกับคนอื่นใน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะ
ประเด็นนั้นไม่ทราบ
ฉะนั้นอยากจะรู้เชิงลึกก็ติดต่อคุณตั้มโดยตรงก็ได้นะครับท่านยัง
ครับ
อืม
ไม่ได้เป็นถ้ายังไม่สมัครเป็นสมาชิกผม
<laughs> ได้ครับ
ครับ
ก็ติดต่อคุณตั้มโดยตรงได้เลยครับ
อืมยอดเยี่ยมนะครับเฮียก็ผมคิดว่าศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยมาถูกทาง
ไปป้า
คือใช้เทคโนโลยีไอทีใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะ
ครับ เพราะว่าเสริมนิดนึงครับเพราะว่าธุรกิจของเราอ่ะแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรมากเลย
ครับ อืม ถูก
เพราะเราไปขายเนี่ยถ้าเราไปขายสินค้าตัวอื่นเราต้องอาจจะมีต้องอาจจะต้องบางที
ครับ
สต็อก
สต็อกสินค้า
ครับ
ถูกไหมครับมีต้องมีสินค้าเอาไปตัวโชว์อะครับ
อืม ครับครับอืม
บางแต่อันนี้ของเราเนี่ยมันขายตัวเราเองมันขายตัวตนของเราเพราะฉะนั้น
ผม ครับ
มันก็คือ ความรู้โน้ตฮาว
อืม
การ present ของเราถ้าเรายังขายเรายัง
ครับ
present ตัวเองไม่ได้มันก็อาจจะขายไม่ได้แต่ถ้าเราเจอปัญหาเจอคนปฏิเสธเราก็มาเรียนรู้
อืม อืม ครับ
แล้วเราก็พัฒนามันก็จะทำให้เรา
ครับ
มีความรู้แล้วก็สามารถขายงานหรือว่าชวนคนมาเป็นทีมงานได้
อ่า เฮียครับผมเห็นเฮียเคยส่งกราฟิกใบหนึ่งมาให้ผมข้อดีของเรื่องขายประกันเนี่ยครับเมื่อกี้คุณตั้มก็พูดแพมๆมาแล้วสองสามข้อเนาะมีอะไรบ้างนะครับข้อดีของมันหนึ่งเราไม่ต้องสต็อกสินค้า
ครับ
สองมีอะไรบ้างนะ
นั้นก็คือนะธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุน
หนึ่งสองไม่ต้องลงทุนครับ
หนึ่งไม่ต้องลงทุน
ครับ
สองไม่มีหนี้ศูนย์
ครับ
สามไม่ต้องสต็อกสินค้า
ครับ
ซึ่งสามข้อนี้ก็วิเศษสุดแล้วมีธุรกิจอะไรหนึ่ง
ครับ
ครับ
คุณไม่มีหนี้ศูนย์อ่ะ
แล้วก็ไม่
คุณบางทีคุณไปขายของเก็บตังค์ไม่ได้ก็อาจจะมีหนี้สูญละอันนี้ไม่ต้อง
สินค้าไม่เสียด้วยไม่เน่าเสียครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องลงทุน
ครับ ใช่
ไม่มีหนี้สูญไม่ต้องทรัพย์สินค้า แล้วที่วิเศษสุดที่ผมพูดประจำคือกฎหมายบังคับว่าใครที่มีรถต้องซื้อประกัน
อันนี้คือกฎหมายบังคับอยู่แล้ว
บังคับเลย
ครับ
ทุกคนต้องซื้อประกัน
นะเพราะฉะนั้นประชาชนถ้ารู้ว่าคุณขายประกันน่ะ
ใช่
ครับ
แล้วถ้ารู้ว่าคุณถูกกว่า
ครับ
เขาจะหนีไปไหนอ่ะ
ครับ
ซึ่งทั่วโลกก็ต้องการซื้อสินค้าได้ถูกกว่า
ครับ
นะ
อื
แล้วอยากจะพูดคำว่ากินคอมตลอดชาติเพราะฉะนั้นชาตินี้ถ้าเราอยู่ด้วยกันคุณจะได้รับความตลอดชาติ
ม สโลแกนมีมาเรื่อยๆนะครับเฮียนะครับก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเรื่องของคนทำงานพอทำงานมากเนี่ยเขาเรียกอะไรมันไฟโตะนะมันไฟโตะแล้วมันก็เกิดความคึกคัก
ครับ ครับ
ผมจะบอกกับเมื่อมันน่าจะปีที่แล้วมัน
นะ ครับ
ก็จัดงานจัดกินข้าวอยู่ตรงเบิกไผ่นี่แหละ
ครับครับ
อืมครับ
คนที่มีรายได้เกิน 50,000 เนี่ยนะ
ครับ
ได้โอเคเป็นสิ่งที่ดีเพราะคุณต้องไปดูแลพ่อแม่คุณดูแลลูกคุณนะ
ครับ
ดูแล ญาติคุณนะแต่ถ้าเกิน
อืม
50,000 แล้ว เป็นประโยชน์สังคมเลยไหม
ครับ
มาประชาสัมพันธ์มาบอกทุกคนมาชักชวนคนให้มีอาชีพนี้
อืม ใช่ เหมือน
ผมเองตอนนี้เจอน้องคุณเรื่องดวงเดือนวิจิตรใช่ไหม
อืม
ครับครับ
น้องเมื่อ6 ปี 5 ปีก่อนผมอุตส่าห์ขับรถไปถึงหนองคาย
ครับ ก็ยังไม่ทำครับเนี่ย
เขายังไม่ทำเลย
อ
ครับแล้วก็มาทำอีก 2 ปี
ืม ที่หลัง
2 ปีให้หลังใช่ครับ
เขาหลังจากที่เขาดูว่าพี่เขาใช่ไหม
ครับ
<laughs> ครับ
เฮ้ยมันไปได้นี่
ครับ
ตอนนี้เดือนนี้ตัวเลขก็เกือบแสนน่ะ
ครับ
สุดยอด
ดวงเดือนวิจิตรเนี่ย
สุดยอด
ผมอ่านแล้วผมว่าชื่นใจนี่คือสิ่งที่ผมชวนเขาไม่มาแต่พี่เขาชวนเขาพี่เขาประสบความสำเร็จไงตอนนั้นน่าจะเป็นมีแค่หลักแสนใช่ไหม
นี่ ครับ
ครับใช่ครับตอน
เขาเริ่ม
ใช่หลักแสน
นี่คือเหตุผลของวันนี้ที่เราจั่วหัวว่า รายได้เป็นแสนต่อเดือนไม่ต้องลงทุนคุณทำได้จริงเหรอนะครับที่เหตุผลที่เราชวนคุณตั้มกระบี่มือหนึ่งมาเพราะว่า
จริงจริงจริง จริง
มาบอกเล่าตัวตนมาของจริงมาบอกเลยเราไม่ได้เตรียมกันนะครับก็คือผมอยากให้พูดก็พูดยังไงคุณตั้มก็มาพูดให้ข้อมูลนะครับเกิดจากของจริงบนณปัจจุบันนี้เลยนะครับในงานขายแบบนี้นะครับก็มีทุกคนเข้ามาขอบคุณนะคุณณรงค์เข้ามาบอกว่าขอบคุณความรู้และเทคนิคจากประสบการณ์มากครับ
ยินดีครับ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 
ของคุณตั้มนะครับ คุณธัญลักษณ์บอกว่าเป็นมรดกสู่ลูกหลาน
ครับ
เป็นจริงเป็นจริง
ด้วย นะครับ
เป็นจริง มีอยู่ท่านหนึ่งอะนะผมจำชื่อได้เนี่ยผมเป็นครั้งแรกอะไรแหละนะชื่อคุณชาตรีฉัตรสง่า
ครับ
ไม่ใช่โทษคุณชาตรีสุวรรณหงษ์โทษคุณชาตรีสุวรรณหงษ์เนี่ยนะ
ครับ ครับ
เขาเองเสียชีวิตไปเมื่อ5 ปีแล้ว
ครับ
นะแต่เขาก็ทิ้งลูกทีมว่ามัน100 กว่า 200 คนนะ
ครับครับ
หลังจากนั้นเมื่อ2 ปีแล้วเนี่ยนะลูกเขามารับเงินไป 70,000 กว่าบาท
ครับเฮีย
นั่นคือมรดกเขาไง เราให้
ซึ่งเป็นคนที่ทำไว้
เนี่ย
คนก่อนทำไว้ให้
ชาตรีสุวรรณหงษ์นะ
ครับ
หลายคนทำไมชื่อคนนี้มีค่าสายงานที่เยอะเลยก็คงยังไม่มาเอาก็สะสมไปเรื่อยๆ
ล่าสุดเจอคุณพี่หนึ่งนะครับชานุพัฒน์เจิมจิตก็โอนมรดกให้ลูกเรียบร้อยเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ครับ อ๋อ
มีรายได้ประมาณ7-8 หมื่นก็เพิ่งมารับรางวัลกับเฮียให้ลูกมารับรางวัล
อ๋อสุด
นี่คือความภูมิใจ
ครับ
ยอด
ของผมไง
คือไม่ใช่ว่าจะโอนตอนที่เราไม่ทำงาน
นะ
ครับ
แล้วแต่ว่าอยากจะโอนตอนไหนก็ได้
ก็ ฉันพอละเดี๋ยวฉันโอนเลย
ใช่ครับก็โอนให้ลูกเลยก็โอนให้ลูกเลยครับก็มาทำเรื่องกับเฮีย
เอาไปเลย เองเอาไปทำต่อเอาไปทำต่อ
เออ
ว่าขอโอนรายได้ทั้งหมดสาย
เลย
เออ
งานทั้งหมดให้เฮียเดือนที่แล้วเพิ่งโอนไป
โอ
เออ้
ยสุดยอดนะครับ
ครับ ครับ
โครงการนี้สุดยอดเลยครับคุณพานุพงศ์นะครับบอกว่านะครับคุณอนันต์บอกว่าต้องทำให้ได้นะครับแน่นอนนะครับ
ไม่ยากเลยถ้าคุณอนันต์ครับถ้าคุณอนันต์ทำจริงๆได้แน่นอนไม่มีเหตุผลที่ จะไม่ได้นะครับ
ครับก็นะครับคุณพานุพงศ์บอกว่าอยากเห็นแบบนี้ทุกๆวันโอ้เฮียขออาทิตย์ละครั้งก่อนนะ
ครับ
<laughs> งาน production นะครับคนทำ production เนี่ยจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะครับ
คุณซาบะก็ต้องทุ่มเต็มที่ผมก็ต้อง
นะครับสู้ครับครับ
หาทางที่จะเจียดเวลามาอยากจะจริงๆเลยอยากมาคุยทุกวันน่ะนะ
ครับ ครับ ครับครับ
แต่ว่าคุณตั้มกว่าก็ต้องจองคิวกันว่าคุณตั้มเขาก็มีธุระของเขาอยู่
ครับ ครับรายการคุยกับเฮียเนี่ยเราต้องเรียนว่าเราจัดเต็มนะครับทั้งภาพเสียงสาระเนื้อหานะครับเอาให้ครบนะครับว่าเราอยากมีตัวตนที่ชัดเจนนะครับเราก็เลยต้องยอมทำงานหนักนะครับก็เหมือนกับคุณตั้มนะครับคุณตั้มวิ่งขายประกันลุยคือ
ครับ
อยู่ดีๆอยากได้ครึ่งล้านนั่งอยู่เฉยๆมันไม่ได้นะ
ผมพูดเล่นๆนะว่าผมมีสโลแกนในรายได้เป็นแสนต่อเดือน
ใช่ ใช่ ครับ
อีก3 ปีถ้าคุณตั้มมีรายได้เป็นล้านผมจะเปลี่ยนสโลแกนนะมีรายได้เป็นล้านต่อเดือนแล้วนะ
อีก3 ปีเจอกันใช่ไหมเนี่ยอีก3 ปีเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ารายได้เป็นล้านต่อเดือน
แต่ว่าจะได้เท่าไหร่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมดีใจคือประชาชนมีสวัสดิการจากพวกท่าน
ครับ
ท่านไปบอกเพื่อนท่านญาติท่านเนี่ยนะไม่ใช่ซื้อพรอย่างเดียว
ครับ
เจียดเงินบางส่วนนะถ้ามีเงินซื้อเป็นหนึ่งไม่ว่ากัน
ครับ
ไม่มีซื้อเป็นสามเจียดเงินบางส่วนถ้าเกิดมีเรื่องชนเกิดมีการตายหรือบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ครับ
เงินที่ไปชดใช้เขาถ้าเกิดพอ มันเป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษเขาอาจจะไม่ต้องติดคุก
ครับเฮีย
นี่คือสิ่งที่เราพูดอยู่ประจำนะ
ครับเฮีย
เพราะฉะนั้นให้สวัสดิการกับประชาชนด้วยตัวท่านเอง
ครับ
นะโอเคครับ
ครับเฮียเฮียครับคุณแมนมาสเตอร์ มารับกับคำพูดที่ผมพูดว่าอยู่บนดอยนะครับเฮียแมนมาสเตอร์บอกว่าผมอยู่บนดอยก็ทำงานครับนะสุดยอดนะครับนะครับ
เรามีสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ยนะชื่อคุณโอมตาบอดเขายังทำกับเราเลย <laughs> ล่าสุดเนี่ย
ครับ
อ๋อมองไม่เห็น
ผมไม่เห็นจริง
ใช่ครับ
อ๋อก็ยังสามารถทำได้
ทำแต่
ก็จริงนะไม่ต้องใช้แรง
แล้วเขาทำธุรกิจ724เขาไม่ได้ซื้อด้วยนะ
ครับคุณรัตนาบอกว่ารออบรม724ที่ขอนแก่นค่ะ
อืม
อ๋อดีเลย
ครับ
ดีครับ
ดีเลยดีเลยดีเลย
นะครับ
ดีเลยดีเลย
อ๋อมีใครอีกบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะโอ้ยเยอะจริงๆ
สีวิมล สสีวิมลฟังในรถนะเหมือนเดิมค่ะถามว่าเหมือนเดิมคืออะไรดีกว่าเดิมดีเหมือนเดิมหรือว่าดีกว่าเดิม
เดี๋ยวเหมือนเดิมนี่ดีขึ้นหรือว่าเลวลง <laughs> เฮ้ยเหมือนเดิมก็นิ่งๆเนี่ยคือหมายถึงว่าดีเหมือนเดิม
สาสีวิมลก็คือทีมงานคนหนึ่งที่เดิมทีเขาไม่กล้าเขาขี้อายนะ
ครับ
ผมบรรยายอยู่ก็หลบอยู่หลังห้อง
คุณตั้มครับเฮียครับคุณศศิวิมลนะครับขาประจำที่เรามาดูเราไลฟ์ตลอดนะครับฟังในรถเหมือนเดิมค่ะผมจำได้ว่าคุณศศิวิมลเนี่ยมีคนขับรถผมแซวแกไปครั้งที่แล้วนะครับ
อ๋อ อาจจะใช่
สุดยอดนะครับนะครับ นะครับคุณ
สาธิตวิมลตอนนี้เขามีรายได้เป็นแสนกับผมนะ
อันนี้คือเป็นแสนต่อเดือน
จากคนขี้อายขี้อายนะ
จากคนขี้อาย เอ๊ะคนที่ขายประกันนี่ขี้อายทุกคนนะไหมเนี่ยคุณตั้มก็เหมือนกันนะ
เออ
คือเพราะว่าธุรกิจของเฮียมันไม่ใช่มันไม่ใช่การขายอย่างเดียวครับคือคนขี้อายก็สามารถประสบความสำเร็จได้
มันก็บีบ มันเหมือนกับกึ่งเป็นครู
ครับ
เป็นครู
ให้ความรู้เขา
ครับ ใครพูดไม่เก่งใครไม่มีเวลาใครทำงานประจำตอนนี้ก็คือ
ผมก็ขี้อายนะ
มีหมดทุกอย่างแล้วครับ
ผมนี่ชอบเป่าหีบเพลงชอบร้องเพลงแต่เวลาถ้าเกิดมีคนผมเป่าไม่เป็น
เขิน
ผมก็ต้องเป่าคนเดียว
เขินอ๋อไปแอบเป่าคนเดียวนะ คุณเฮียครับคุณสุกัญญาบอกว่านะครับคุณสุกัญญาบอกว่า เหมือนเดิมของคนคุณนกศศิวิมลคือฟังในรถเหมือนเดิม
อ๋อ โอเค
แต่เป็นผู้โดยสารค่ะ
อ๋ออ๋อบริษัทโอ้
มีหัวเราะเลยนะครับ
เออมีแต่ว่ามีคนขับให้โอ้ดีใจจังเลย
นี่คือข้อดีของ Facebook Live
อืม
นะครับคือเราได้พูดคุยกันทักทายกันนะครับแบบจัดเต็มไม่ใช่ฟังกันหน้าเดียวนะครับคุณวรุษมาบอกว่าฟังเฮียเสมอครับนะครับ คุณศศิวิมลเพิ่มเติมข้อมูลให้นะครับบอกว่ากลับจากสาขานครปฐมคุยกับผู้จัดการที่พี่แบงค์ค่ะ
อืม
เจรจางานหลักล้าน
โอ้โหหลักล้าน
สุดยอดนะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคุณศักดิ์ศรีวิมลนะเออ
คุณใหญ่ก็บอกว่าตอนนี้อยู่กับคุณศศิวิมลนะครับนะ
อืมอ๋อคุณใหญ่อ๋อ
ครับ ก็โอ้โหนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณ
อืม คุณใหญ่คนนี้หรือเปล่าที่ได้พรบรถเก๋งเนี่ยอย่าลืมทวงนะคุณใหญ่นะถ้าเกิดใช่นะเป็นคนเดียวกันนะ
ครับ ใช่ถ้าเดี๋ยวผมเราเช็คจากคลิปที่แล้วนะ
น่าจะใช่นะ เออ
เราตรวจสอบ
จะได้ ไม่ลืมนะ
ใช่นะครับก็วันนี้ก็รบกวน
คุณกฤษณะก็นะก็ไล่มานะแต่ก่อนผมอะไรนะ
ครับ
ผมอายนะ อายจังครับมา
อายจังเหรอ
อายจัง
ใครอายล่ะครับ
<laughs> ขี้อายขี้อายจังนะเออนั่นก็
อ๋อขี้อายใช่ไหม
คุณกฤษณะนะ
ครับ อ๋อคุณใหญ่
ตอนนี้ผมกล้าบอกว่าผมขายประกันรถโอเคนะ
คุณชัยเทพบอกว่า สวัสดีครับเฮียผมทำมา1 ปี 2 เดือนครับกำลังสร้างทีมงาน
ครับโอเคครับติดปัญหาอะไรนะผมยินดีเป็นพี่เลี้ยงนะครับ
ครับครับ แล้วก็คุณใหญ่แจ้งแล้วบอกว่า confirm ว่าใช่ใช่คุณใหญ่ไตรรัตน์
อ๋อใช่โอเคงั้นก็
นะครับ
นะก็ขอทะเบียนรถแล้วจะได้ออกพรบไปให้
แล้วก็ยังไงช่วยส่งข้อความมาหาเฮียหน่อยเนาะ
ครับถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ
ครับผมรบกวนหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ยังไงก็ ขอบพระคุณคุณตั้มนะครับกระบี่มือหนึ่งของศรีกรุงไม่ใช่เป็นแสนนะครับต่อเดือนนะครับครึ่งล้านนะครับต่อเดือนนะครับก็มายืนยันด้วยตัวเองตัวตนชัดเจนวิธีการทำงานมาให้ความรู้ด้วย
อืม อืม อืม
ไว้โอกาสหน้าเราเชิญคุณตั้มมาอีก
ได้ครับยินดี
อืม
มาแบ่งปันความรู้มาแบ่งปันประสบการณ์เพราะ
ครับ
ครับ
ว่า
ครับ
เราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ครึ่งล้านเหมือนกันนะครับเฮีย
อืม อืม
ก็เดี๋ยวเราช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามา แจกของขวัญกันครับเฮีย
ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมรอติดตามชมทุกคนจอที่หน้าจอจอที่คีย์บอร์ดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรากลับมาขอเวลาสักครู่นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราขออนุญาตวันนี้นะครับ
ครับ
สมควรแก่เวลานะครับอาทิตย์หน้าต้องไม่พลาดเราเจอแขกรับเชิญอีกท่านต่อไป
เวลาอะไรครับ ครับครับครับ
นะครับไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละท่านก็จะมีมุมมองมีการทำงานต่างกันมีแนวคิดต่างกันแต่เป้าหมายนั้นเหมือนกันนะครับก็คือรายได้100,000 ต่อเดือนนะครับ
อืม ครับรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุน
ครับ ได้ครับนะครับยังไงผมกับเฮียศรีกรุงวันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกท่าน
ครับ
นะครับไว้เจอกันวันเสาร์หน้า 5 โมงเย็นครับรายการคุยกับเฮียครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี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 ครับ